Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีเมษทั้งหลาย หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ ว่าในช่วง 1-31 กรกฎาคมนี้นั้น ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า การทำนายก็ยังคงเป็นการทำนายแบบเกือบส่วนตัวนะคะ แบบโดยรวมเท่านั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้ชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีเมษทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ พลังงานหลักของชาวราศีเมษก่อนเลยละกันนะคะ ช่วงนี้ของคุณตำแหน่งที่สถานการณ์ปัจจุบันของคุณมันออกมาเป็นสี่ถ้วย หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ความสัมพันธ์ก็เริ่มอยู่ในจุดที่น่าเบื่อเนาะ บางทีความรักความสัมพันธ์ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดคิด ตอนนี้นะคะ คุณเองอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ตึงเครียดอะไรบางอย่าง มีความเหนื่อยนิดนึงนะคะ กับความรักหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจเนาะ คนรักบางทีเราเองก็มีความรู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ช่วงนี้อาการเบื่อๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง สถานการณ์ต่างๆ ตอนนี้เริ่มนิ่งๆ อยู่กับตัวเองมากขึ้น ทบทวนตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่คาดหวังกับอะไรที่มันจับต้องไม่ได้และ อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็มีการระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่กล้าที่จะไว้ใจใครง่ายๆนะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณเองเหนื่อยมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ให้แอบมองว่า ชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย คุณน่าจะมีคนรอบข้างที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวธาตุลมก็เป็นไปได้เนาะ เมถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในชาวธาตุน้ำต่างๆนะคะ กรกฎพิจิกมีนที่เข้ามา อยู่ใน ชีวิตของคุณ หรือว่าพลังงานที่คุณกำลังจะดึงดูดมาก็คือเขาเหล่านั้นนะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ เริ่มทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้น โฟกัสตัวเองมากขึ้นนะคะ หลายๆท่านเริ่มไม่อยากเอาอะไรทั้งนั้นและความรักไม่ต้องการให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันหวือหวา แฮปปี้ มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ มีความสุขกับการเป็นแบบนี้ เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้น ให้ความสำคัญเกี่ยวกับหน้าที่การงานมากขึ้น หรือว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้น หลายอย่างมากขึ้นที่ทำให้เราต้องจัดการสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณอาจจะตกอยู่นะ แฮงแมน ตกอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับ ครอบครัว คนรอบข้าง คนรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ แต่ในเมื่อเรารู้สึกว่า เรามั่นใจว่าเราจะเลือกเดินทางนี้แล้ว หลายๆท่านเนี่ยดูสิแฮงแมนนะคะ ก็อาจจะต้องยอมทนกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ หรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจเรา แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับนะคะ เนี่ยแหละมันเลยอาจจะเป็นผลพวงที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ถามว่าจัดการปัญหาตัวเองได้ไหม คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้กับทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ ตอนนี้หลายๆท่านเนี่ย เหนื่อยนิดนึงแหละ มีความตึงเครียดนะคะ มีความกดดัน แล้วก็อาจจะจากเดิมนะคะ ชาวราศีเมษที่โรแมนติก หรือว่ามีในเรื่องของการเอาใจใส่ การเอาอกเอาใจ การหวาน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยจะลดน้อยลง จิตใจจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่แล้วนะคะ อารมณ์มันไม่ได้เป็นอารมณ์แปรปรวนนะคะ แต่มันเหมือนกับในใจคุณเนี่ยมีแผนการหรือกำลังคิดจะทำอะไรหลายๆอย่าง จะเอายังไงต่อไปดี เหมือนเรากำลังทบทวนกับตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้นเนาะ ก็เลยไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่รอบข้างรอบตัวเท่าไหร่นะคะ ใครที่มีคนรักเนี่ย หากมีปัญหากันนะ Magician บ่งบอกถึงการที่คนรักเนี่ยจะอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ หรือมีเกณฑ์ที่เราจะได้คุยได้เคลียร์กันลงตัวนะคะ อะไรที่คุณต้องการ หรือว่าอะไรที่คุณร้องขอเนี่ย ดูแล้วเนี่ย คนรอบข้างของคุณเขาพร้อมที่จะ support คุณนะคะอ่ะ มาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะคะว่าชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษ คนโสดประจำเดือนกรกฎาคมนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ สวัสดีคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษ ขอดูพลังงานคนโสดหน่อยเนาะว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย 7ไม้เท้านะคะ คนโสด 3ดาบ 1ไม้เท้านะ คนโสดต้องระมัดระวังนิดนึงละกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ แอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีกับใครกรกฎาคมนี้อาจจะได้รับข่าวคราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนั้นนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ ใครที่แอบรักแอบชอบเพื่อนที่ทำงานหรือว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเนี่ย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของหรือว่าคนที่เขามีใครในใจอยู่แล้วนะคะ จะต้องเยียวยาความรู้สึกเยียวยาหัวใจตัวเองเยอะนิดนึงนะ ชาวราศีเมษนะคะ แอบมองว่าตัวคุณเองเนี่ยช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เรียนรู้ ได้ศึกษา หรือได้เริ่มต้นงานใหม่ได้ทำโปรเจกต์ใหม่สิ่งที่ไม่เคยทำก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสนั้นเข้ามานะคะช่วงนี้เนี่ยคนโสดยังไม่ค่อยโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเท่าไหร่ด้วยนะคะคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่เรายังรู้สึกว่าไม่ถูกใจนะพยายามเข้ามาจีบพยายามเข้ามาชัดเจนกับคุณก็จริงแต่เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่าเขาเนี่ยยังมีความระหองระแหงกับรักครั้งเก่าของเขามายังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะคนโสดระวังคนมีคู่ระวังคนมีเจ้าของนะคะระวังจะต้องไปตกอยู่สถานการณ์กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะสถานการณ์รักสามเศร้าหรือว่าอะไรที่มันทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจเป็นตัวสำรองหรือว่าเขายังให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับคุณนะคะมีความเสี่ยงกับสถานะความสัมพันธ์นิดนึงนะชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูดูดีๆนิดนึงนะคะน่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักนะ ดูต่อไปนะคะคิงไม้เท้า คิงถ้วย10ดาบหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ชาวราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษคุณรู้ไหมนะคะคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยอย่างที่บอกไปนะอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณหรือว่าเป็นคนที่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่อยู่ในระดับหัวหน้างานหรืออยู่ตำแหน่งใดก็ได้นะคะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเป็นรุ่นพี่นะคะเป็นคนที่ผ่านในเรื่องของความรักมาก่อนอาจจะเป็นพ่อม่ายนะคะหรือว่าเป็นแม่ม่ายนั้นก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะมีคนเข้าหาแหละแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้คนโสดคุณน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ให้ความสำคัญกับการงานนะให้เห็นว่าคุณน่าจะมีโอกาสได้รับผิดชอบสิ่งใหม่ๆด้วยนะยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนโสดละกันนะคะเนื่องจากตอนนี้ยังดูสิ10ดาบอยู่เลยนะคะความรู้สึกอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะคะคนที่แอบชอบแอบรู้สึกดีก็อาจจะได้รับข่าวคราวที่ว่าเขาเนี่ย มีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะยังไงคนโสดช่วงนี้ก็เอาใจช่วยถ้าเกิดมีใครจะเข้ามาในชีวิตคุณก็ต้องดูดีๆนิดหนึ่งละกันเนาะระวังว่าจะเป็นคนที่เขามีคนรักอยู่แล้วนะคะมาดูความสัมพันธ์ของคนที่ มีคู่กันบ้างดีกว่านะคะคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยคนมีคู่ชาวราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษ The Hermit นะคะช่วงนี้ อัศวินเหรียญ The World ว้าว ต่างคนต่างอยู่ไปนิดนึงนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็คนรักของคุณยังมั่นคงอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ยังมั่นคง แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าเบื่อนะ มันยังมีความต่อเนื่อง แต่ก็เป็นแบบเดิมในทุกๆวัน กินข้าวแบบเดิม อาหารเดิมๆนะคะ ทำทุกอย่างที่เหมือนเดิมในทุกๆวัน ไม่ค่อยได้มีความกระตือรือร้น ต่างคนต่างสนใจในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ คุณกับคนรักของคุณน่าจะได้มีการต้องเพิ่มในเรื่องของความห่วงใยกัน การแสดงความรักกันเพิ่มเติมขึ้นนิดนึงละกันเนาะ บางทีนะคะ ตัวชาวราศีเมษเองเนี่ยก็อาจจะมีอาการรู้สึกเหนื่อยกับความรักนะคะ ไม่มั่นใจ บางทีก็แอบคิดน้อยใจว่าจริงๆแล้วกับคนคนนี้เนี่ยเราจะคบกันไปได้สักนานแค่ไหน ทำไมความสัมพันธ์มันเหมือนกับมันมีความลังเลเกิดขึ้น ความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่น่าเบื่อหรือเปล่านะคะ เราอยากจะเซอร์ไพรส์ เราอยากจะทำนู่นทำนี่แหละ แต่มันไม่ค่อยมีอารมณ์สักเท่าไหร่นะคะ เหนื่อยจากการงานมา เหนื่อยจากหลายๆอย่างมา เห็นคนรักเองเขาก็นิ่ง เขาก็อยู่ในโลกส่วนตัวของเขา หรือเขาก็มีความสุขในมุมของเขา มันก็ทำให้มันมีกำแพงในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองคุณก็มีความสุขกับการที่คุณเป็นแบบนี้นะ หลายๆท่านเนี่ยอยากทำงานให้เยอะๆนะคะ ทำงานหาเงิน หรือเหมือนกับว่า พยายามจะเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยเนาะนะ บางคนเนี่ยทำงานทำ OT ทำงานเสริมทำงานเพิ่มนะคะ พยายามหารายได้เสริมรายได้เพิ่ม บางทีเราเบื่อคนรักน่ะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานาน อยู่กันมานาน มันเหมือนกับมันไม่มีจุดเปลี่ยนอะไรนะคะ ก็อาจจะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่คนละมุมนะคะ กลับมาเจอกันที่ห้องก็โทรศัพท์คนละเครื่องนะคะ ไม่ได้มีเรื่องในการพูดคุยกันสักเท่าไหร่ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเอาใจใส่กันนะ มองดูแล้วเนี่ยความรักของคุณเนี่ยยังนิ่งจนเกินไปนะคะ ความสัมพันธ์มันยังมั่นคงแหละ แต่ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยที่จะมีความหวือหวาสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจคนรักด้วยนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะดูสิ สี่ไม้เท้านะคะ ใครที่กำลังรอคอยการแต่งงานหรือว่ารอคอยความมั่นคง รอคอยการมีลูกมีบุตรเนี่ย ในช่วงกรกฎาคมนี้อาจจะยังนิ่งๆอยู่เนาะ บางทีคุยกันเอาไว้แล้ว แต่ว่าไม่มีการสานต่อ มันไม่มีความต่อเนื่อง มันอาจจะทำให้คุณขี้เกียจจะคุยแล้วนะคะ นะคะ ใครที่กำลังวางแผนหรือจะทำอะไรด้วยกันเนี่ย พอมันคุยกันไปสักพักไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิด หรือสถานการณ์อะไรต่างๆ ที่มันนิ่งจนเราเองก็ไม่มีอารมณ์ที่จะต่อยอดอะไร นะคะใครจะสร้างบ้านสร้างรถซื้ออะไรด้วยกันที่เป็นทรัพย์สินร่วมกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวคุณเองก็ยังนิ่งๆนะคะแล้วคนรักของคุณเองก็ยังนิ่งๆมันไม่ได้มีในส่วนของการเติมเต็มหรือว่าเป็นการ กระตือรือร้นให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้สักเท่าไหร่นะคะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเอาตัวเองเป็นหลักเห็นไหมมีทั้ง The World มีทั้งเด็กถ้วยค่ะเด็กถ้วยเนี่ยมันแปลว่า เขาเรียกว่าทำอะไรตามที่ใจเราอยากทำ ไม่ค่อยได้แคร์ความรู้สึกใคร The World ก็บ่งบอกถึงการที่มีความสุขกับตัวเองไม่ได้แคร์ความรู้สึกคนรอบข้างถือว่าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็โอเคแล้วนะคะไม่ได้ทำให้ใครหนักใจก็ถือว่าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอาการเนี่ยเห็นไหมมี The World เกิดขึ้น2ใบเลยอะค่ะมันหมายความว่าตัวคุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆในช่วงนี้นะคะอยู่ใครอยู่มันนิดนึงนะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษจะต้องเพิ่มในเรื่องของความกระตือรือร้นกับความสัมพันธ์มากกว่านี้เนาะเดี๋ยวจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่น่าเบื่อแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แล้วเดี๋ยวต้องระวังนิดนึงนะคะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา อะไรเข้ามาแทรกแซงกับความรักเราหรือเปล่าบางทีเรารู้สึกไม่พอใจเขาแหละ นะคะรู้สึกไม่โอเคแต่เราก็เลือกที่จะนิ่งเงียบแล้วมันจะกลายเป็นว่าต่างคนต่างเย็นชากับความรักนะคะพอบทจะไปก็อาจจะไปแบบไม่มีเหตุผลก็ได้นะยังไงก็เอาใจช่วยนะคะอ่ะมาดูความรักไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าค่ะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษกรกฎาคมนี้ความรักไม่ชัดเจนของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ The Emperor นะคะความรักไม่ชัดเจน คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวราศีเมษด้วยกันก็ได้นะหรือว่าคนที่เกิดในชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูคนที่มีอายุมากกว่าแก่กว่าคุณนะคะทำงานอยู่ในองค์กรราชการหรือว่าคุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะมีในเรื่องของระยะห่างแล้วก็วัฒนธรรมหรือความละเอียดอ่อนอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยที่จะเข้ากันได้ง่ายเท่าไหร่นะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคุยกับคนที่เขามีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาแล้วเนาะพ่อม่ายแม่ม่ายต่างๆนะคะหรือว่าคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะเจ็บมาหนักแล้วเจ็บมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมีภาระที่ต้องรับผิดชอบด้วยให้มองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย ที่คุณกำลังคุยอยู่คือเขาเองอะค่ะเขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะพร้อมที่จะชัดเจนเห็นไหมเอ่ยพร้อมที่จะเริ่มต้นเขารู้สึกว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยเขาต้องการให้ความสัมพันธ์มันมีความตึงเครียดนะคะคือไม่ได้เข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกคุณเขาจริงจังกับคุณมากๆชัดเจนนะคะพร้อมที่จะปรับในทุกๆอย่างเพื่อให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจ 7ถ้วยบ่งบอกถึงตัวเขาเองก็เริ่มมีการวางแผนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในทิศทางที่บวกพยายามอยากจะปรับตัวพยายามอยากจะทำให้คุณเนี่ยรับได้ในตัวตนของเขาและทำให้ตัวเขาเองก็รับได้ในตัวตนของคุณนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยค่อนข้างจริงจังจริงใจมากๆนะอยากจะเป็นครอบครัวกันกับคุณอยากจะทำทุกอย่างเสียสละแล้วก็ดูแลคุณด้วยนะคะ มาดูกันต่อไปว่าแล้วความสัมพันธ์ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย10เหรียญความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะมีการผูกมัดมันจะมีความชัดเจนและมันจะมีความจริงจังเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษใครที่กำลังคุยกันจากทางไกลยังไม่ได้พบเจอยังไม่ได้คุยกันแบบเป็นตัวเป็นตนนะคะอยู่ในช่วงของการเปิดใจเรียนรู้ดูใจกันในระยะทางไกลเนี่ยตัวคุณเองก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะคะอย่าเชื่อในความรู้สึกรักแรกพบมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกคาดหวังแล้วก็เสียใจผิดหวังกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะใครที่ยังไม่ได้เจอกันเนี่ยมีเกณฑ์ที่เราจะได้นัดเจอกันนะเพราะดูแล้วเขาเองเนี่ยต้องการที่จะชัดเจนกับคุณต้องการที่จะจริงจังกับคุณนะคะจริงใจกับคุณอยากที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะอาจจะมีการมาหวังผลประโยชน์ทางกายทางจิตใจเพื่อเป็นข้อผูกมัดให้เราสองคนนั้นเนี่ยได้มีการเรียนรู้แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความตึงเครียดใครที่กำลังจะนัดเจอกันนะก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันนะคะใครที่ยังรู้สึกว่าไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ที่ต้องมีความสัมพันธ์ที่มันมีความเกินเลยหรือว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ยอาจจะต้อง ระมัดระวังดูใจดีๆนิดนึงละกันนะคะมันจะมีโอกาสได้ชัดเจนแหละแต่มันอาจจะเป็นการชัดเจนที่รวดเร็วนะคะไม่ได้เรียนรู้ดูใจกันดีพอสมควรเนาะต่างคนก็อาจจะยังมีภาระหรือมีประเด็นอะไรบางอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองคุณก็อาจจะยังมีบางเรื่องที่คุณก็ยังไม่ได้บอกเขาในทุกๆเรื่องเหมือนกันตัวเขาเองก็อาจจะเช่นกันเขาเองก็อาจจะมีความรับผิดชอบหรือข้อผูกมัดอะไรบางอย่างที่ตัวคุณอาจจะต้องรับในข้อเสียตรงจุดนี้ให้ได้นะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณมันกำลังจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นแต่อยากให้รอบคอบกับความชัดเจนนี้นะคะพยายามใช้ในเรื่องของเหตุผลนะคะอย่าพยายามตัดสินใจโดยเพียงแค่ใช้อารมณ์หรือว่าพอเรารู้สึกว่ามันคลิกตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบอันนี้อาจจะต้องพิจารณานิดนึงแล้วกันนะคะมันยังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณยังจะต้องปรับตัวกับคนคนนี้อีกเยอะนะคะและเดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะสุดท้ายเนี่ย มันก็วนกลับมาลูปเดิม อาจจะเจอกับสถานการณ์เดิม ปัญหาเดิม และยิ่งจะทำให้ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษหนักใจมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เขากำลังจะชัดเจนกับคุณแหละ แต่ไฮอยากให้เพิ่มเติมในเรื่องของการระมัดระวังความรู้สึก อย่าเพิ่งใช้ความรู้สึกรักแรกพบ หรือว่าความรู้สึกคลิกกับคนนี้มากๆ เป็นตัวตัดสินใจในการคบกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่าง ก็ยังคงติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เนื่องจากการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ